ใช่ครับ
ประมาณยี่สิบนะ
ยี่สิบสามสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งบอกยี่สิบหนึ่งสามสิบหนึ่ง
สามสิบรอง ยี่สิบหนึ่งสามสิบรองประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ชนะ น้อยยา ใช่แล้วโชว์ฝีมือ
เป็นไงมั่งครับน้องชายสนุกไหม
เฮ้ย
เป็นไงบ้างไฟนี้
ครับ
คิดว่ามันเกิดความผิดพลาดตรงตรงไหนครับ
ก็ ยกห้าไปรับเลย
รอ คือเราเราคิดว่ารับไปไหน รับรับเยอะไปหน่อยว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นไม่ได้นี่อยากจะมี rematch ไหม
ก็
ต้องรีนะเออ
ไอ้ไอ้ไอ้จุดที่เราแพ้เลยลูกไหนลูกไหนโดนล้มป่ะไอ้ที่เขาเตะล้มอะไรพวกนี้ป่ะ
ลูกยัดลูกยัดลูกไปหายหายไปใส่วะ มึงตั้งยัดไงทิ้งยัดทิ้งยัดทิ้งยัดนะ
น่าจะมากินกันที่ยกห้านี่แหละนะ
เฮ้ย
เนี่ย
ว่าแมนว่าแมนมันต้องยัดต้องยัดตะข้าก่อน
น้องครับครบยกบรรยากาศดูได้เปรียบนะตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
มึงบ่ขยันยัดจังเลย
ครับ
แล้วแต่ราคา
ในความรู้สึกในความรู้สึกเราครับครบยกดูบรรยากาศดูได้เปรียบนะ เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ก็เสียดายอยู่
อืม เป็นเพราะเราล้มยกห้าบ่อยเกินไปไหมหรือว่าหรือว่า
มีส่วนครับ
อืม พี่ใหญ่จัดการ
ไปมวยมึงเบิดหรือประมาทเขาเหรอ ที่มันล่มบ่อยๆนี่มันบ่น่าสิล่มจักยังไงมวยน่ะยืนยังยืนยืนอยู่แต่ก็ชนะ มวยปลายยกสามมันน่ะ ปลายยกสี่คือกัน มวยเขาเลิกเล่นแล้ว
เอาเป็นไงเหลือเท่านี้ ฮะ
เสียดายครับ
พูดอะไรไม่ออกเลย
ครับ
ฮะ จุก <laughs> เออ เสียใจไหม
ครับ
เสียใจไหม
ก็เสียดายอยู่
เสียดายอยู่อาชีพเท่าไหร่
ก็
ซอให้เท่าไหร่เห็นว่าซอให้เป็นแสนเลยเหรอ
ครับ
ฮะ
ครับ
เออ